สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ BasSenpai นะครับผมกับ High School DxD ในช่วงของการทำความสัมพันธ์ของอิซเซย์กับตัวละครอื่นๆใน part ที่ 3 นั่นเองครับ ก็หลังจากที่ผมปล่อยคลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคลิปที่ 3 มันก็ต้องตามมาติดๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับผมใน part ที่2เนี่ยเราทิ้งท้ายไว้กับตัวละครอันดับที่ 27 นะครับผมซึ่งเป็น ตัวละครในกลุ่มของเหล่าเทพนั่นเองครับผม และในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรกันบ้างนะครับผมอยู่ในกลุ่มไหนบ้างเนี่ยและเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็จะเริ่มจากกลุ่มของ Exorcist ก่อนเลยครับผมก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 28 ก็คือฟรีสเตลเซนครับ ตรงอิซเซเนี่ยแสดงเห็นว่าเขาเนี่ยเกลียดฟรีสครับเพราะว่าฟรีสเนี่ยทำร้ายอาเชียแล้วก็สร้างความโกลาหลให้กับอิซเซแล้วก็เพื่อนๆครับผมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตรงอิซเซเนี่ยเกลียดฟรีสแบบเข้าเส้นเข้าไส้เลยทีเดียวครับ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของ4มหาจอมมารครับผมก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 29 ก็คือเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์ครับ ตรงเซอร์เซ็กเนี่ยเป็นพี่ชายของรีอัสครับแล้วก็ทั้งสองเนี่ย ทั้งอิซเซแล้วก็เซอร์เซ็กเนี่ยได้พบกันครั้งแรกนะครับผมในงานหมั้นระหว่างตัวของรีอัสแล้วก็ไลเซอร์ ในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตัวของเซอร์เซ็กเนี่ยสนใจอิซเซมากๆเลยครับผมสนใจในตัวของอิซเซมากๆเลย แล้วก็หลังจากเหตุการณ์งานหมั้นไปแล้วนะครับตรงเซอร์เซ็กเนี่ยถือได้ว่าอิซเซนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แม้กระทั่งว่าขอให้อิซเซเนี่ยเรียกเขาว่าพี่ใหญ่เลยนะครับผม ถึงแม้ตัวของจอมมารเซอร์เซ็กลูซิเฟอร์เนี่ยจะขอให้อิซเซเนี่ยเรียกเขาว่าพี่แต่ว่าในทางของอิซเซเนี่ย ก็คิดว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่เราจะเรียกจอมมารว่าเป็นพี่ชายอย่างเงี้ย ในตอนที่อิซเซนะครับผมเสียชีวิตเนี่ยโอ้โหตัวของเซอร์เซ็กเนี่ยแสดงความโกรธต่อการตายของอิซเซอย่างมากเลยนะครับผมเหมือนกับคนอื่นๆแล้วก็ ต้องการที่จะล้างแค้นให้กับอิซเซด้วยนะครับผมในตอนนั้น แต่ในภายหลังนะครับตัวเซอร์เซ็กเนี่ยก็มีความสุขครับผมหลังจากที่ได้ยินว่าวิญญาณของอิซเซเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ เขาเนี่ยได้แสดงความศรัทธาอย่างแรงกล้าในความสัมพันธ์ของอิซเซแล้วก็รีอัสครับผมที่ทั้งสองเนี่ยได้ดำเนินไป ตัวพี่ชายคนนี้นะครับผมอยากให้ทั้งคู่เนี่ยได้คู่กันครับผมแล้วก็ได้มีความสุขกันตลอดไปนะครับผมก็เลยศรัทธาอย่างแรงกล้าเลยในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้ ต่อมานะครับเซอร์เซ็กเนี่ยได้ส่งต่อบทบาทของเขานะครับผมในการถ่ายรูปรีอัสขณะที่เธอเนี่ยนอนหลับครับผมให้กับอิซเซ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยรีอัสเนี่ยจะอารมณ์เสียก็ตามนะครับผม ความสัมพันธ์ระหว่างอิซเซแล้วก็เซอร์เซ็กเนี่ยเปรียบเสมือนกับพี่ชายคนหนึ่งเลยนะครับ ตรงเซอร์เซ็กเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นพี่ชายของอิซเซคนหนึ่งเลยเป็นมากกว่าพี่เขยแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยราวๆกับพี่ชายแท้ๆเลยก็ว่าได้ ในทำนองเดียวกันนะครับผมอิซเซเนี่ยก็เคารพรักตัวของเซอร์เซ็กมากๆเลยครับผม อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่เซอร์เซ็กเนี่ยต้องผนึกตัวเองไว้กับไทรเฮซ่านะครับผมในมิติที่ถูกแยกออกมา ตัวอิซเซเนี่ยเสียใจอย่างมากเลยนะครับผมที่ตัวของเซอร์เซ็กเนี่ยต้องทำแบบนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 30 ครับผมก็คือเซราฟอร์ริเวทาน ตัวของเซราฟอนนะครับผมถือได้ว่าเป็นคู่ปรับเล็กน้อยนะครับผมระหว่างอิเซเพราะว่าอิเซเนี่ยมีรายการอบไฟดากอนนะครับผมแล้วเธอเนี่ยก็มีรายการโทรทัศน์สาวน้อยเวทมนต์ของเธอเอง แล้วมันก็เป็นรายการที่มีการแข่งขันกันนะครับผมซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีกลุ่มแฟนคลับมีกลุ่มคนดูที่แตกต่างกันไปซึ่งก็เป็นการแข่งขันนะครับผมระหว่างรายการนั่นเองครับ แต่ตัวของเซราฟอนเนี่ยก็แสดงเห็นว่าเธอเนี่ยเข้ากันได้ดีกับอิเซมากๆเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 31 ครับผมก็คืออาจูกาเบลเซบอบนั่นเองครับ ตัวอาจูกาเนี่ยดูเหมือนจะชอบอิเซนะครับผมแล้วก็ ตัวของอาจูกาเนี่ยมีความเต็มใจแล้วก็เต็มที่มากๆเลยครับผมที่จะช่วยเหลืออิเซในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขโค้ดนะครับผมแล้วก็เขียนทับลงไปใน Evil Piece แล้วก็มีการ เขียนโค้ดต่างๆนะครับผมสร้างอุปกรณ์ต่างๆเขียนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพื่อให้อิเซเนี่ยดำเนินชีวิตแล้วก็ดำเนินการต่อสู้ในอย่างที่ไม่มีความผิดพลาดนั่นเอง อย่างเช่นที่อาจูกานะครับผมแก้ไขโค้ดที่อยู่ใน Evil Piece ของอิเซครับผมเพื่อป้องกันการทำงานผิดพลาดแล้วก็ ป้องกันนะครับผมผลกระทบที่เกิดจากจักรน็อตได้นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 32 ครับผมก็คือฟาเบียมแอสโมดิอุสเอง ตัวของฟาเบียมนะครับผมเป็นจอมมารที่ขี้เกียจที่สุดในบรรดาจอมมารทั้ง 4 เลยนะครับถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยทิ้งทุกอย่างให้กับคนรับใช้ทิ้งทุกอย่างให้กับข้ารับใช้ของเขาเป็นคนทำซึ่งด้วยความที่ฟาเบียมเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจมากๆเนี่ยมันทำให้อิเซนะครับผมรู้สึกผิดหวังกับจอมมารคนนี้ไปอย่างมากเลย แต่ถึงแม้ว่าฟาเบียมนะครับผมจะเป็นคนที่ขี้เกียจมากๆเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังช่วยในการพิจารณาคดีของอิเซและก็ลีอัสด้วยนะครับผมถึงแม้จะขี้เกียจนะ ในกลุ่มของ4มหาจอมมารนะครับผมก็จะมีตั้งแต่อันดับที่ 29 ไปถึงอันดับที่ 32 เลยนะครับผมและเรามาต่อกับกลุ่มของเกรโมรีกันครับผมก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 33 นั่นเองครับผมก็คือซีโอติคัสเกโมรี ซีโอติคัสเกโมรีเนี่ยเป็นพ่อของลีอัสครับผมแล้วก็ ตัวของซีโอติคัสเนี่ยก็ได้พบกับอิเซนะครับผมหลังจากเหตุการณ์งานมั่นไปอีกนั่นเองครับ ในตอนแรกนะครับซีโอติคัสเนี่ยรู้สึกผิดหวังที่ลีอัสเนี่ยไม่ได้แต่งงานกับไรเซอร์ครับเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับครอบครัวต่างๆแต่ในเวลาต่อมานะครับซีโอติคัสเนี่ยก็ยอมรับความรักระหว่างอิเซแล้วก็ลูกสาวของเขา และตัวของซีโอติคัสนะครับผมก็รักอิเซมากๆเลยนะครับผมในฐานะลูกเขยแล้วก็ในฐานะลูกชายคนหนึ่งเลย และตัวของซีโอติคัสนะครับผมก็ได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีนะครับผมกับพ่อและแม่ของอิเซด้วย และตัวของซีโอติคัสนะครับผมยังมีความต้องการให้อิเซเนี่ยเรียกเขาว่าพ่อด้วยนะครับผมเช่นเดียวกับเซอร์เซ็ก และสังเกตเหตุการณ์นี้ได้จากเหตุการณ์ในภาคที่3เองครับผมใน ตอนที่ตัวของลีอัสเนี่ยกลับบ้านนั่นเองและตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์การนั่งกินข้าวนั่นเองครับผมแล้วก็ซีโอติคัสเนี่ยก็โผงผางขึ้นมาเลยนะครับว่า อิเซคุงเธอเนี่ยจะเรียกฉันว่าพ่อก็ได้นะประมาณนี้เองครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 34 ครับผมก็คือเวเลนาเกมูรีครับ เวเลนานะครับผมก็เป็นแม่ของริอัสครับผม ตัวเธอเนี่ยก็เหมือนกับสามีของเธอเลยนะครับผมในช่วงแรกในตอนแรกนะครับผมเธอเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากนะครับผมที่งานมั่นหมายระหว่างตัวไลเซอร์แล้วก็ริอัสเนี่ย ได้ยุติลงนะผมได้สิ้นสุดลง แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมในภายหลังเนี่ยตัวของเวเลน่านะครับผมก็ยอมรับการตัดสินใจของลูกสาวของเธอครับผมที่จะรักอิซเซนั่นเอง และตัวของเวเลน่าเนี่ยก็ยอมรับอิซเซนะครับผมเข้าเป็นสมาชิกของครอบครัวเกมโมรีด้วยนะครับผมในภายหลัง นะครับผมหลังจากที่เวเลน่าเนี่ยยอมรับอิซเซครับเธอเนี่ยก็คอยสอนสิ่งต่างๆนะครับผมให้กับอิซเซไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำกินอย่างสง่างามการกลายเป็นสุภาพบุรุษที่เหมาะสมการแต่งตัวต่างๆนานานะครับบุคลิกภาพแล้วก็การวางท่าทาง ตัวของเวเลน่าเนี่ยสอนอิซเซเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมในสังคมของชนชั้นสูง ทั้งนี้นะครับผมก็เพื่อไม่ให้ลีอัสเนี่ยต้องอับอายนะครับผมในงานสังคมของโลกปีศาจนั่นเอง แล้วก็ตัวของอิซเซนะครับผมก็มีความคิดลามกเกี่ยวกับเวเลน่าด้วยนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับลีอัสมากนะในตัวของอิซเซเนี่ยก็เลย มีการเคลิ้มบ้างนะครับผมบางครั้งบางคราวนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 35 ครับผมก็คือเกรเฟียลูกิฟุสนั่นเองครับ ตัวเกรเฟียนะครับผมเป็นภรรยาของเซอร์เซครับผมแล้วก็เป็นพี่สะใภ้ของลีอัส ตัวเกรเฟียเนี่ยพบกับอิซเซครั้งแรกนะครับผมในเหตุการณ์ภาคที่1นะครับผมก่อนช่วงงานมั่นไปอีกนะครับ และตัวเกรเฟียนะครับผมก็จะปรากฏตัวอีกครั้งนะครับผมหลังจากเหตุการณ์ที่ตัวของลีอัสเนี่ยพ่ายแพ้ Dating Game ในตอนนั้นเนี่ยเกรเฟียนะครับผมมาหาอิซเซครับผมเพื่อที่จะนำพาอิซเซเนี่ยกลับมาอีกครั้งนะครับผมกลับมาต่อสู้อีกครั้งในเหตุการณ์งานมั่นนั่นเอง ตัวเกรเฟียนะครับผมเธอเนี่ยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยรีอัสอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าเธอเนี่ย ก็ยอมรับอิซเซนะครับผมในฐานะคนรักของรีอัสเช่นเดียวกับคนอื่นๆในครอบครัว และไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมตัวเกรเฟียเนี่ยก็รักอิซเซมากเช่นกันครับผมในฐานะน้องชายของเธอคนหนึ่งเลย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเหตุการณ์เล่มที่12ครับผมซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตัวอิซเซเนี่ยเสียชีวิตใช่ไหมครับผม ตัวเกรเฟียเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับผมที่คิดว่าอิซเซเนี่ยยังไม่ตาย และคิดถึงความเป็นไปได้นะครับผมที่เขาเนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่ โดยตัวเกรเฟียนะครับผมได้ระบุว่าเธอเนี่ยจะไม่ยอมให้บุคคลที่จะเป็นน้องเขยของเธอเนี่ยต้องมาตายด้วยคำสาปแช่งนะครับผมของซามูเอล และในภายหลังนะครับผมก็มีการเปิดเผยว่าเธอเนี่ยมีความสุขมากนะครับผมที่อิซเซเนี่ย ได้เข้ามาเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งของตระกูลเกรโมรีนะครับผม และตัวเกรเฟียเนี่ยก็ปฏิบัติต่ออิซเซนะครับผมเปรียบเสมือนกับน้องชายคนเล็กของเธอเลย ซึ่งในความที่เกรเฟียนะครับผมเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวอิซเซเนี่ยประหลาดใจไปอย่างมากเลยนะครับผมที่ตัวเกรเฟียเนี่ยปฏิบัติต่อเขาแบบนี้ และตัวเกรเฟียเนี่ยก็ต้องการให้อิซเซเนี่ยเรียกเธอว่าพี่สาวด้วยนะครับผมเหมือนกับที่เซอร์เซ็กเนี่ยต้องการให้อิซเซเนี่ยเรียกว่าพี่ชายนั่นเอง ก็เหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับคู่สามีภรรยาคู่นี้นะครับผมอย่างเกรเฟียแล้วก็เซอร์เซ็กที่ต้องการให้อิซเซเนี่ยเรียกทั้งคู่เลยว่าเป็นพี่นั่นเองครับ และในทำนองเดียวกันนะครับผมตัวของอิซเซเนี่ยก็เคารพเกรเฟียอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ บางครั้งเนี่ยตรงอิซเซเนี่ยก็รู้สึกกลัวเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากนิสัยที่เคร่งครัดของเกรเฟียมันน่ากลัวนั่นเองครับผมตรงอิซเซเนี่ยก็เลยมีความกลัวขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 36 ครับผมก็คือตัวของมิลิคัสเกมโมรี ตัวของมิลิคัสเนี่ยก็เช่นเดียวกับเซอร์เซ็กคนเป็นพ่อของเขาเลยนะครับผมมิลิคัสเนี่ยชอบแล้วก็เคารพถึงขนาดที่ว่าเรียกตัวอิเซเนี่ยว่าอิเซนิซัมมะเลยนะครับผม มันจะมีเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เป็นเรื่องน่าตลกมากก็คือเมื่อตอนที่เซอร์เซ็กเนี่ยถามกับมิลิคัสว่าชอบอบไฟดราก้อนหรือว่าชอบจอมมารสีแดงมากกว่ากันตัวมิลิคัสเนี่ยเลือกว่าตัวของเขาเนี่ยชอบอบไฟดราก้อนมากกว่า ซึ่งมันทำให้พ่อของเขาเนี่ยอย่างคนเป็นเซอร์เซ็กเนี่ยตกใจอย่างมากเลย มันก็แสดงเห็นว่านะครับผมตัวของมิลิคัสเนี่ยชอบแล้วก็เคารพรักอิซเซมากๆเลยนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างมิลิคัสแล้วก็อิซเซเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องนั่นเองครับไม่เป็นพี่ชายแล้วก็น้องชายที่เคารพรักต่อกัน และตัวของน้องมิลิคัสนะครับผมก็ยังมีความต้องการให้อิซเซเนี่ยเรียกชื่อเขานะครับผมโดยที่ไม่ต้องให้เกียรติอะไรเหมือนกับที่เรียกลีอาสนั่นเอง ตัวของมิลิคัสนะครับผมถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นองค์ชายน้อยของตระกูลเกรโมรีนะแต่ตัวของมิลิคัสนะครับผมต้องการให้อิซเซเนี่ยปฏิบัติต่อเขาเปรียบเสมือนกับน้องชายคนหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตัวของอิซเซนะครับผมก็ยอมรับนะครับผมที่ทำอย่างนั้นแล้วก็ปฏิบัติต่อมิลิคัสเนี่ยเปรียบเสมือนกับน้องชายของเขาคนหนึ่ง ซึ่งมันทำให้มิลิคัสเนี่ยมีความสุขมากเลยนะครับผมที่อิซเซทำตามคำขอของเขา ในส่วนของตระกูลเกรโมรีนะครับผมก็จะมีตั้งแต่อันดับที่ 33 จนถึงอันดับที่ 36 เลยนะครับผม ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูกับกลุ่มของตระกูลฟินิกกันบ้างเลยนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่อันดับที่ 37 ก็คือตัวของ Lady Phoenix ครับ Lady Phoenix นะครับผมก็เป็นแม่ของน้องเรเวลแล้วก็ของไรเซอร์ ตัวของ Lady Phoenix นะครับผมได้พบกับอิซเซครั้งแรกในเล่มที่ 10 ครับซึ่งตอนแรกเนี่ยอิซเซเนี่ยคิดว่าตัวเธอเนี่ยจะรู้สึกขุ่นเคืองนะครับผมกับการกระทำของเขาที่ทำลายงานมั่น แต่ว่าตัวของ Lady Phoenix นะครับผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับผม แล้วก็ตัวของ Lady Phoenix นะครับผมก็ต้องการให้อิซเซเนี่ยดูแลลูกสาวของเธอด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้มี พวกศัตรูพืชแปลกๆนะครับผมเข้ามารังควานน้องเรเวลนั่นเอง ศัตรูพืชแปลกๆที่ Lady Phoenix หมายถึงเนี่ยก็คือพวกเด็กผู้ชายต่างๆนานาครับ โดยตัวของ Lady Phoenix นะครับผมรู้ดีว่าเรเวลเนี่ยหลงรักอิซเซครับผม แล้วก็เธอเนี่ยเต็มใจที่จะใช้ประโยชน์ระหว่างทั้งสองนะครับผมและตัวของ Lady Phoenix นะครับผมก็ต้องการให้น้องเรวิลเนี่ยได้กลายเป็นข้ารับใช้ของอิซเซด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 38 ครับผมก็คือตัวของไรเซอร์ฟินิกครับ ในตอนแรกนะครับผมอิซเซเนี่ยไม่ชอบไรเซอร์ครับผมเพราะว่าไรเซอร์เนี่ย พยายามที่จะขโมยลีอัสไปจากเขานั่นเอง ในช่วงท้ายของ Rating Game นะครับผมระหว่างไลเซอร์กับรีอาส ซึ่งตอนนั้นนะครับผมอิเซเนี่ยก็ต่อต้านไลเซอร์จนหมดเรี่ยวแรง แล้วก็ถูกทุบตีนะครับผมแบบว่าเกือบที่จะตายเลยทีเดียว ในตอนนั้นนะครับผมตัวของอิเซเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากรีอัสนะครับผมซึ่งตอนนั้นรีอัสเนี่ยยอมแพ้นะครับผมเพื่อปกป้องชีวิตของอิเซเอาไว้ ในตอนนั้นเนี่ยอิเซนะครับผมรู้สึกเสียใจอย่างมากเลยนะครับผมที่เขาเนี่ยอ่อนแอถึงเพียงนี้อ่อนแอขนาดนี้ไม่สามารถปกป้องใครได้เลยนะครับผมจนทำให้ประธานคนสำคัญเนี่ยต้องร้องไห้ออกมาและเขาเนี่ยก็สลบไปนั่นเองครับ แล้วก็ตัวของอิเซเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีก2วันหลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็ได้เข้าไปขัดขวางงานหมั้นระหว่างตัวของไลเซอร์และก็ตัวของรีอาส ซึ่งในตอนนั้นนะครับผมตัวของเซอร์เซเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับผมให้มีการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเกิดขึ้น ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมตัวของอิเซเนี่ยได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจด้วยนะครับผมก็คือ ตัวอิเซเนี่ยยอมยกแขนซ้ายนะครับผมให้กับมังกรเพื่อที่ใช้งาน Balance Breaker ในช่วงเวลาจำกัดได้ แล้วก็ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวนะครับผมผลที่ตามมาเนี่ยก็คือตัวของอิเซเนี่ยสามารถเอาชนะไลเซอร์ได้ครับผม แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับผมมันทำให้ตัวของไลเซอร์เนี่ยรู้สึกตกต่ำมาอย่างมากเลยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับผมก็เลยมีความหยิ่งทะนงมากกว่าใครเนี่ยพอแพ้เนี่ยก็เลยรู้สึกแบบตกต่ำแบบตกต่ำที่สุดนั่นเอง และยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมมันยังทำให้ไลเซอร์รู้สึกกลัวมังกรอีกด้วยนะครับผม ก็หลังจากที่อิเซเนี่ยได้พาลีอัสกลับคืนมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวอิเซเนี่ยก็ไม่ได้เกลียดอะไรไลเซอร์มากมายครับ ที่ผมบอกว่าอิเซเนี่ยไม่ได้เกลียดไลเซอร์อะไรมากมายนะครับผมก็อย่างเช่นที่ว่า ตรงอิเซเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือไลเซอร์นะครับผมให้ไลเซอร์เนี่ยหายกลัวมังกรแล้วก็สามารถลุกขึ้นยืนเข้ามาต่อสู้ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ในฐานะของคู่แข่งที่เป็นมิตรต่อกันนะครับผมแล้วก็ทั้งสองเนี่ยได้มีการพูดคุยกันต่างๆนานาด้วยครับผมหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมตัวไลเซอร์เนี่ยก็ยังคงอิจฉานะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างอิเซแล้วก็รีอาสแล้วก็อยากที่ต่อสู้กับอิเซอีกครั้งหนึ่ง ในกลุ่มของตระกูลฟินิกส์นะครับผมก็จะมีตั้งแต่อันดับที่37แล้วก็38นั่นเองครับผมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ ข้ารับใช้ของไลเซอร์นั่นเองครับผม ในกลุ่มนี้นะครับผมเราก็จะเริ่มตั้งแต่อันดับที่39เลยนะครับผมก็คืออิซาเบลล่านั่นเองครับ อิซาเบลล่านะครับผมก็เป็นหนึ่งใน rook ของไลเซอร์ครับผมก็หลังจากเหตุการณ์ที่ตัวอิเซเนี่ยเอาชนะเธอได้ใน Rating Game เนี่ยทำให้ตัวของอิซาเบลล่านะครับผมเริ่มเคารพในความแข็งแกร่งของอิเซ แล้วก็เธอเนี่ยระบุว่านะครับผมถ้าหากตัวอิเซเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเนี่ยเธอเนี่ยก็จะสามารถอวดเรื่องราวของเธอได้เช่นกันตัวอิซาเบลล่าเนี่ยก็จะอวดว่าเธอเนี่ยเคยต่อสู้กับอิเซมาก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นั่นเอง ต่อไปก็เป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่40ครับผมก็คือตัวละครมิลล่านั่นเองครับ มิลล่านะครับผมก็เป็นหนึ่งใน pawn ของไรเซอร์นะครับผมในตอนแรกนะครับผมตัวของมิลล่าเนี่ยไม่ชอบอิเซครับผมเพราะว่าตัวอิเซเนี่ยเป็นคนที่หื่นกามแล้วก็ไปในทางที่ผิดไปอย่างมากเลย และตัวอิเซเนี่ยก็ใช้ Dress Break นะครับผมกับเธอในเหตุการณ์ Rating Game แล้วก็ชนะเธอมาได้ ถึงแม้นะครับผมว่าอิซเซเนี่ยจะใช้ Dress Break กับเธอแล้วก็ชนะเธอใน Rating Game มาได้แล้วเนี่ยแต่ว่าตัวของมิล่าเนี่ย ก็ไม่ได้ติดใจอะไรอิซเซครับผมแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยใน DX เล่มที่1นะครับผมดูว่ามิล่าเนี่ยจะเป็นแฟนตัวยงของอิซเซเลย แม้กระทั่งขนาดที่ว่าเธอเนี่ยขอลายเซ็นของอิซเซเลยนะครับผมก็ชื่นชอบขนาดที่ว่าต้องขอลายเซ็นอ่ะต้องขนาดไหนนะครับผม ในกลุ่มของค่ารับใช้ของไรเซอร์นะครับผมก็จะมีตั้งแต่อันดับที่39จนถึง40เลยทีเดียวครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มของตระกูลบาอัลครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่อันดับที่41ครับผมก็คือไซออกบาอัล ตัวไซออกนะครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องของลีอัสนะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับผมในฐานะปีศาจหนุ่มสาวที่แข็งแกร่งที่สุด ความสัมพันธ์ระหว่างไซออกกับอิซเซนะผมก็จะเริ่มมาตั้งแต่ซีซั่นที่2มาเลยนะครับผมก็คือในตอนนั้นเนี่ยไซออกนะครับผมแสดงความชื่นชมแล้วก็แสดงความต้องการนะครับผมที่ต่อสู้กับอิซเซในสักวันหนึ่ง แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ซีซั่นที่4นะครับผมก็คือตอนนั้นเนี่ย ตรงไซออกกับอิซเซนะครับผมได้มีการต่อสู้กระชับมิตรกันเกิดขึ้นซึ่งเป็นการต่อสู้กันก่อนที่มีการแข่งขันเรตติ้งเกมใหญ่นั่นเอง หลังจากเหตุการณ์ซ้อมแข่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวไซออกเนี่ยพบว่าอิซเซเนี่ยมีความน่าสนใจไปอย่างมากเลย และก็ตัวอิซเซเนี่ยพบว่าตัวไซออกเนี่ยมีพลังมากมายมหาศาลแล้วก็ให้ความเคารพแล้วก็ชื่นชมไซออกเป็นอย่างมากเลยครับ ความชื่นชมของอิซเซเนี่ยที่มีต่อไซออกนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งแล้วก็ความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละนะครับผม ทำให้ตัวอิซเซเนี่ยเคารพแล้วก็ชื่นชมตัวของไซออกไปอย่างมากเลย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์เรตติ้งเกมนะครับผมระหว่างไซออกแล้วก็ลีอัสครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นศึกสุดท้ายครับผมที่อิซเซกับไซออกเนี่ยต้องต่อสู้กัน ในตอนนั้นนะครับผมทั้งคู่เนี่ยต่อสู้กันแบบดุเดือดมากๆเลยหมัดต่อหมัดเท้าต่อเท้าเข่าต่อเข่า ซึ่งว่าเป็นการชกต่อยที่ดุเดือดมากๆในตอนนั้นนะครับผมทั้งสองเนี่ยมีอะไรนะครับผมต่างงัดออกมาต่อสู้กันนะครับผมเพื่อเป็นการแสดงความเคารพแล้วก็แสดงความจริงใจนะครับผมในการต่อสู้ครั้งนี้ ตรงไซออกเนี่ยก็ใช้เล็กลูสลิเมียนนะครับผมแล้วก็ใช้ Balance Breaker ด้วยส่วนทางของอิซเซนะครับผมก็มีทั้ง Balance Breaker เลกอมูฟทริอาน่าแล้วก็ Cardinal Crimson Promotion ด้วยซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็ปล่อยทุกเม็ดจริงๆครับผม ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยครับผมตรงอิซเซเนี่ยก็สามารถเอาชนะไซออกได้ครับผม ซึ่งก็เป็นที่น่าจดจำมากๆเลยครับผมสำหรับแมตช์นี้ หลังจากการแข่งขันนี้นะครับผมทั้งสองเนี่ยก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันครับผมแล้วก็ทั้งสองเนี่ยได้มีการสัญญาว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้เพื่อที่จะต่อสู้กันอีกครั้งในภายหลังนั่นเอง แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่อิซเซนะครับผมเสียชีวิต ตัวไซออกเนี่ยก็มาให้กำลังใจลีอัสนะครับผมให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้งให้ลุกขึ้นจากสภาวะซึมเศร้านะครับผม โดยตัวไซออกนะครับผมเชื่อว่าอิซเซเนี่ยยังไม่ตายครับผมเพราะว่าตัวอิซเซเนี่ยยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขารักเลยเขาไม่น่าตายแบบทิ้งอะไรไว้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัวไซออกเนี่ยก็มีความสุขนะครับผมที่รู้ว่าอิซเซเนี่ยยังไม่ตายครับผมแล้วก็สามารถกลับมาจากความตายได้นั่นเองครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไซออกกับอิซเซนะครับผมก็จะเป็นในทางของคู่แข่งครับผมแล้วก็ ในทางของเพื่อนที่ดีต่อกันนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 42 ครับผมก็คือลอร์ดบาอัลครับ แม้ว่าตัวอิเซเนี่ยจะไม่เคยรู้จักลอร์ดบาอัลนะครับผมเป็นการส่วนตัวก็ตาม แต่ว่าเซงคลัมนะครับผมได้มีการกล่าวไว้ว่า พ่อของไซออกเนี่ยยังคงเกลียดชังอิเซอย่างแรงกล้าครับผมเนื่องจากลอร์ดบาอัลเนี่ย รู้สึกอิจฉาพลัง อิจฉาชื่อเสียง แล้วก็อิจฉาความสำเร็จของอิเซนะครับผม ด้วยความที่อิเซนะครับผมเป็นปีศาจกลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ว่าตัวอิเซเนี่ยก็ได้เป็นปีศาจหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้ตัวลอร์ดบาอัลเนี่ยรู้สึกเกลียดชังอิเซมากๆเลยครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 43 ครับผมก็คือเซงคลัมบาอัลครับ ตรงเซงคลัมเนี่ยดูเหมือนจะไม่เกลียดชังอิเซครับผมไม่เหมือนกับลอร์ดบาอัล แม้ว่าตรงอิเซเนี่ยจะเป็นปีศาจกลับชาติมาเกิดใหม่นะครับผมแต่ว่าตัวของเซงคลัมเนี่ย ก็ไม่ได้มีทัศนคตินะครับผมเกี่ยวกับตัวของอิเซมากมายอะไร แม้ว่าตัวของเซงคลัมนะครับผมจะเป็นปีศาจเลือดบริสุทธิ์จากตระกูลเก่าแก่แต่ว่าเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ยึดติดกับทัศนคติของตระกูลไม่ได้ยึดติดกับประเพณีของตระกูลครับผมดังนั้นเนี่ยตรงเซงคลัมเนี่ยก็เลย ไม่ได้เกลียดอิเซอะไรมากครับผม แล้วตรงเซงคลัมนะครับผมก็ยอมรับในพลังและความสำเร็จของอิเซนะครับผม แล้วก็ตรงเขาเนี่ยยังถามอิเซด้วยนะครับว่าตรงอิเซเนี่ยสนใจที่จะมาเป็นจอมมารหรือเปล่า โดยตรงเซงคลัมเนี่ยได้มีการระบุด้วยนะครับผมว่าความสำเร็จความนิยมของอิเซเนี่ย มันจะน่าสนใจมากนะครับผมถ้าเขาเนี่ยได้กลายเป็นจอมมาร ซึ่งมันก็เป็นนัยๆแล้วนะครับผมว่าเซงคลัมเนี่ยยอมรับอิเซมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงเซงคลัมนะครับผมก็ยอมรับความสัมพันธ์ระหว่างอิเซและก็รีอัสนะครับผมไม่ว่าตัวของรีอัสเนี่ยจะเป็นปีศาจเลือดบริสุทธิ์แล้วก็อิเซเนี่ยที่เป็นปีศาจกลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ว่าตัวของเซงคลัมเนี่ยก็ไม่ได้ยึดติดอะไรครับผมกับประเพณีของเผ่าปีศาจดั้งเดิมด้วยความที่เซงคลัมนะครับผมไม่ได้เป็นคนที่ยึดติดกับประเพณีเก่าแก่คร่ำครึอะไรครับผมเขาเลยไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องที่อิเซเนี่ยเป็นปีศาจกลับชาติมาเกิดใหม่แล้วก็ได้แต่งงานกับปีศาจเลือดบริสุทธิ์ครับผม เขาจะกล่าวยังไงดีนะครับผมไม่ติดใจไม่พอนะครับผมยังมีการสนับสนุนอิเซด้วยนะครับผมเพื่อให้อิเซเนี่ยได้กลายมาเป็นจอมมารด้วยนั่นเองครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับตรงเซงคลัมเนาะ ในกลุ่มของตระกูลบาอานะครับผมก็จะเริ่มมาตั้งแต่อันดับที่ 41 จนถึงอันดับที่ 43 นะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของแอสทารอสครับผมก็คือความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 44 ก็คือดิโอโดล่าแอสทารอสครับ ตรงอิเซเนี่ยเกลียดดิโอโดล่านะครับผมตั้งแต่แรกพบเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า ตัวของเขาเนี่ยพยายามแย่งชิงอาเชียไป แล้วก็ในทางกลับกันนะครับผมดิโอโดล่าเนี่ยดูถูกอิเซครับผมแล้วก็เรียกอิเซเนี่ยว่าเป็นมังกรสกปรก แล้วก็ในตอนที่อิเซนะครับผมไปสัมผัสตัวของดิโอโดล่านะครับตัวของดิโอโดล่าเนี่ยก็กล่าวว่า เมื่ออิเซเนี่ยสัมผัสนะครับผมเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายครับผม ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหอิเซเนี่ยได้ยินคำนี้เข้าไปเนี่ยอิเซเนี่ยก็เริ่มปี๊ดแล้วนะครับผมเริ่มแบบโมโหจัดแล้วนะครับผม เริ่มจะเดือดสูงขีดสุดแล้วนั่นเอง ความเกลียดชังของอิเซนะครับผมที่มีต่อดิโอโดล่าเนี่ยมันจะเพิ่มถึงขีดสุดนะครับผมเมื่อตอนที่รู้ว่า ตัวของดิโอโดล่าเนี่ยตั้งใจหลอกน้องอาเชียครับผมก็คือตัวของดิโอโดล่าเนี่ยต้องการให้น้องอาเชียเนี่ยรักษาเขาแล้วก็มันทำให้น้องอาเชียเนี่ยถูกเนรเทศออกมาจากโบสถ์ ทั้งนี้นะครับผมความตั้งใจของดิโอโดล่าเนี่ยก็คือตั้งใจเอาน้องอาเชียเนี่ยมาไว้ในคอลเลกชันของเขา ซึ่งมันทำให้ตัวอิเซเนี่ยโอ้โหโกรธจัดปี๊ดแตกมากๆเลยความโกรธเนี่ยถึงขีดสุดเลยทีเดียวครับผมมันเป็นใครหน้าไหนยิ่งใหญ่มาจากไหนกันเชียว ซึ่งในเวลาต่อมานะครับผมตัวอิเซเนี่ยก็สามารถเอาชนะดีโรด้าได้อย่างง่ายดายนะครับผมในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย และตัวของอิเซเนี่ยก็ได้ทำให้ตัวของดีโรด้านะครับผมได้รู้สึกกลัวในพลังของมังกรในระยะเวลาสั้นๆนั่นเองครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของตระกูลเบลเรียนครับผมก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 45 ก็จะเป็นดีเฮาเซอร์เบลเรียนครับ ในตอนแรกนะครับผมอิเซเนี่ยชื่นชมแล้วก็เคารพเบลเรียนครับผมเพราะว่าตัวเบลเรียนเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆนะครับผมของเรตติ้งเกม แล้วก็ในเหตุการณ์เล่มที่ 20 นะครับผมตรงอิเซรู้สึกเศร้าใจครับผมเมื่อรู้ว่าจริงๆแล้วดีเฮาเซอร์เนี่ยเป็นคนทรยศ แต่ภายหลังนะครับผมเมื่อดีเฮาเซอร์เนี่ยเปิดเผยความตั้งใจที่แท้จริงของเขานะครับผมตัวของอิเซเนี่ยก็กลับมาเคารพตัวของดีเฮาเซอร์เบลเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของตระกูลอากาเรสครับผมก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 46 ก็คือซิกเวราอากาเรสครับ ในตอนแรกเนี่ยอิเซเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงเธอครับผมให้มากที่สุดเพราะว่า ตัวของซิกเวราเนี่ยนิสัยเย็นชาแล้วก็เข้มงวดมากตัวของอิเซเนี่ยก็เลยเลี่ยงที่จะพบหน้ากันมากที่สุดนั่นเอง ภายหลังนะครับผมหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยได้พบกันบ่อยมากขึ้นทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มเข้ากันได้ครับผมแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยต่างรู้ดีว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นแฟนโอตาคุเหมือนกันครับผม ทำให้ทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ดีต่อกันครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของตระกูลเบลเฟกอร์ครับผมก็จะเป็นความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่ 47 ก็คือรอยกันเบลเฟกอร์ครับ รอยกันเนี่ยพบกับอิเซครั้งแรกนะครับผมในพื้นที่ฝึกซ้อมของตระกูลเกโมรีในเล่มที่ 23 ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรอยกันนะครับผมได้กลายเป็นที่ปรึกษาของอิเซนะครับผมสำหรับอาซาเซลครับ ตรงรอยกันเนี่ยรู้สึกสนใจในตัวอิเซครับผมแล้วก็เริ่มจีบอิเซ และตรงรอยกันเนี่ยก็เรียกอิเซนะครับผมว่าน่ารักด้วย ซึ่งมันทำให้อิเซเนี่ยรู้สึกอายนะครับผม และไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมตัวของรอยกันเนี่ยยังถามอิเซด้วยนะครับว่าตรงอิเซเนี่ยชอบผู้หญิงที่แก่กว่าหรือเปล่า ชอบผู้หญิงที่อายุเกินกว่า100 ปีหรือเปล่านะครับผม ซึ่งในตอนนั้นนะครับอิเซเนี่ยก็ตอบรอยกันว่าเขาเนี่ยเห็นเธอเป็นพี่สาวแสนสวยนะครับผมในวัย 20 ต้นๆ ซึ่งในความที่อิเซเนี่ยตอบมาประมาณนี้นะครับผมทำให้รอยกันเนี่ยมีความสุขครับผม และนั่นนะครับผมมันทำให้น้องอาเชียเซโนเวียอิลีนะลอตไวเซ่น้องเรวิลเนี่ยกลายเป็นคนอิจฉาทันทีเลยนะครับผมเมื่อเห็นความสัมพันธ์ระหว่างอิเซแล้วก็รอยกันในช่วงเวลานั้น ตัวของรอยกันนะครับผมรู้สึกว่าอิเซเนี่ยชอบปลอบโยนเธอแล้วก็ตรงรอยกันเนี่ยดีใจครับผมที่อิเซเนี่ยชอบชมเธอ ซึ่งมันทำให้ตัวรอยกันเนี่ยมีความสุขมาก ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหตุการณ์ของอาซาเซลครับแล้วตรงรอยกันเนี่ยบอกอิเซนะครับผมว่าเธอเนี่ยจะดูการแข่งขันระหว่างอิเซกับดูริโออย่างเต็มที่ แล้วก็หลังจากการแข่งขันสิ้นสุดแล้วนะครับตรงรอยกันเนี่ยปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งครับผมต่อหน้าอิเซ แล้วก็ขอเข้าร่วมทีมกับอิเซด้วยนะครับผม ในขณะเดียวกันนะครับผมเธอเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญานะครับผมว่าเธอเนี่ยจะอุทิศทุกอย่างนะครับผมเพื่ออิเซนั่นเองครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเล่มที่ 24 ครับผมดูว่าทั้งสองเนี่ยจะมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นรอยกันเนี่ยรู้สึกเต็มที่แล้วก็เต็มใจครับผมที่ช่วยเหลืออิเซครับผมในการปกป้องอาซาเซลครับจากภัยคุกคามต่างๆนานา ซึ่งมันทำให้ตรงอิเซรู้สึกขอบคุณรอยกันมากๆเลย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในทัวร์รุ่มเล่มที่2ครับผมก็จะเป็นในความฝันของอิเซครับตวงอิเซเนี่ยฝันว่าตวงรอยกันเนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งในเจ้าสาวของเขานะครับผมแล้วก็เข้าร่วมในพิธีงานแต่งงาน โดยเป็นการบอกในว่านะครับผมรอยกันเนี่ยจะตกหลุมรักอิเซครับผมแล้วก็ได้กลายเป็นหนึ่งในเจ้าสาวในอนาคตของอิเซด้วย แล้วก็ในภายหลังนะครับผมรอยกันเนี่ยได้มีการแสดงความปรารถนาของเธอครับผมที่เป็นคนรักกับอิเซด้วย เนื่องจากเธอเนี่ยต้องการหาสามีครับผมหลังจากที่เธอเนี่ยถูกกลุ่มของเบเฟกอร์นะครับผมปฏิเสธเธอเนี่ยก็เลยต้องการหาสามีใหม่ ก็คือเธอเนี่ยปรารถนาอิเซนะครับผมที่มาเป็นสามีของเธอ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมความสัมพันธ์ของอิเซกับตัวละครอื่นๆเนี่ยใน part ที่3นะครับผมก็ขอพักไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมก็จะว่าไงดีอ่ะ20 ตัวละครเลยทีเดียวครับผมโอ้โหค่อนข้างที่เยอะมากเลยครับ ก็มีตั้งแต่ของทางไลเซอร์ของ4จอมมารของตระกูลนั้นตระกูลนี้ตระกูลนั้นตระกูลนี้อยู่นะครับโอ้โหอย่างเยอะมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอ อภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ถ้าคำพูดของผมเนี่ยมันดูขัดใจใครนะผมต้อง ขอโทษจริงๆครับผมเพราะว่าในการที่ผมทำคลิปประมาณนี้เนี่ย ผมจะพูดออกมาจากใจของผมแล้วก็พูดออกมาจากความคิดของผมซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมมันก็เลยจะออกเป็นในทำนองประมาณนี้แหละครับผม ว่าถ้าหากใครชอบเนี่ยแล้วก็ใครชื่นชมเนี่ยผมต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าในภายหลังๆมานี้เนี่ยความสัมพันธ์กับตัวละครเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะผมในแต่ละคลิปแต่ละคลิปเพราะว่า ความสัมพันธ์ของอิเซกับตัวละครเหล่านี้นะครับผมมันค่อนข้างที่น้อยดังนั้นนะครับผมในคลิปหลังๆเนี่ยก็จะมีตัวละครค่อนข้างที่เยอะหน่อยแต่ว่าความยาวคลิปเนี่ยก็ยังคงประมาณเท่าเดิมครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆครับผมสำหรับรูปภาพที่ผมได้นำมาเนาะเพราะว่าในภายหลังๆมานี้เนี่ยตัวละครบางตัวเนี่ยแทบจะไม่มีรูปภาพอะไรเลยนะครับผม บางครั้งนะผมคงต้องหารูปที่มันใกล้เคียงกันรูปจากแหล่งอื่นๆ รูปจากส่วนอื่นๆเนี่ยที่มันใกล้เคียงกับเนื้อหาของผมเนี่ยเอามาใส่ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณมากจริงๆครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ย ผมต้องขอโทษจริงๆครับผมแต่ว่ามันก็เป็นทางเลือกสำหรับผมนะครับผมที่อยากให้ สื่อของผมเนี่ยมันมีรูปภาพประกอบที่มันสวยๆงามๆนะครับผมมีรูปภาพที่ประกอบสำหรับคำพูดต่างๆนานานะครับผม ผมเลยต้องทำประมาณนี้เนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากไปกว่านี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่ลงในช่องของ BasSenpai นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับเย้